บอกนิดเถิดนาคนดี บอกพี่สักคำ งามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารักนักหนา สวยดังนางฟ้า กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใจร่ำใจรวย กินแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดอยจ้าเอ๋พี่น้องสุขุสุคน สบายดีกันบ่จ้ามากินข้าวน้ำกันจ้าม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 านี่ กับข้าวหอยสุดยอดเลย ขอเวลานั่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ทานั่งกินข้าวนั่งขาก้อยห่างพุ่นเด้ก็แขนเสียใส่พร้อมพุ่นแล้วลองเบิ่งเส้นแล้วมันบ่จ้า มาบ่นี่ตำจักหน่วยนี่อะทายเบิ่งเด้อ ตำบักแตง4หน่วยเด้นี่4หน่วยเด้อเท่านี้แหละจ้ะ <laughs> บักแตงกวาแตงกวาจะแตงกวาขวดมาขวดมา บ่ กินกับข้าวเหนียวจ้ะแล้วก็กับหยังฮู้บ่ นี่ สิ้นสมกับสิ้นสมสิ้นสมจ้ะสิ้นสม ก็อันนี้ก่อน นึกบ่ออก ทอดปีกไก่ ทอดปีกไก่พี่น้องเห็นไหมนะ สุดยอดเลยแบบนี้ โซยโซย บุน่ะข้าวอายขึ้นห้วยห้วย สุดยอดสุดยอดเลิศสแมนแตน พี่น้องเลย เป่าคาถาชิงบัญชร <laughs> เป่าคาถามหานิยม <laughs> แม่นว่าจ้ะ คุยก่อนที่คุยขึ้นว่าล่ะตำบักแตงนี่ ดอก ผัก แซ่บ แซ่บค่ะ เอาซ้อนตักกันเนาะมันคุยบ่ขึ้นมืนตุลุยตุลุยไหม จำปิ ตำบักแตงกินหน่วย ใส่พริก2หน่วย แซ่บ สุดยอดเลย จำน้ำมัน แซ่บจัง ปีกไก่ทอดแล้วมั้ง เยอะเลย น่ากินขนาด กับสิ้นสม มันเท่าอย่างก่อน มันเท่าอย่างหู นึกบ่ออก แซ่บเนาะ ผักสลัด แบบ ไม่กินของก่อน ก็ยังอะไรพวกเรา แซ่บไปสิบอกให้ มาโฮมกันขามหัว มาโฮมกันไม่ต้องพายกันขามมาเลยเนี่ยต้องข่าวก็มีแล้วอาหารก็มีแล้วเนี่ยป่ะ ขามหัวไหม จำปิ ลืมเห็นนมเส้นเนาะ ต้มขนมเส้นเอาขนมเส้นมาใส่น้ำมันหน่อยนะมันแซ่บมัน จ้ะ เกินปาก อยากได้กัดลิ้นเจ้าของอยู่มื้อ แผลเก่าท่านหายมาแผลใหม่อีก งึดหลาย ยายชมพู่ตาสวด แซ่บ เงียบบ่ เงียบอย่างวะ กินกระดูกมันก่อน ที่หน้าไม่ได้อยู่ข้างนอกที่หน้าไม่ได้เฮาไง ที่หน้าอยู่ห้องคอมนะพ่อ จมไหล พาไปยางเลยเด้ ก็กลับมา มันก็จมมือเก่า มันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้ว แม่อายุเท่าไหร่13 12 ปี 12 ปี เพิ่นยังว่าคันแม่นคนก็สิบ่แม่นสิ70กว่าบ่70กว่า80พุ่นบ่ พ่อใหญ่ว่า เฒ่าแล้ว น้ำมันแซ่บ นัว ลิปสติกออกมาแล้ว แฟนคลับว่ายาย แฟนคลับบอเล่นน้ำบอหยอก แต่ว่าถ้าลิปสติกกินข้าวไง เวลาก่อนกินข้าวก็งามอยู่หรอกเห็นปะ แต่พอกินข้าวอิ่มเลยลิปสติกหายไปใส่มือ แฟนคลับว่ายายลิปสติกยายอ่ะผ่านอย.บอกซั่นระวังเด้อซั่น หมายถึงว่า มันลงท้องมันจะเป็นอันตรายเนาะบ่หยอกแฟนคลับบ่หยอก ไก่ทอด จำน้ำเป๊ะ แซ่บ ไม่อร่อย เลิศแต่มันแต่ น้ำมันนัวนัว ปลาแดกข่อยมันนัว ผักกรอบ ผักสลัดมันแซ่บ บ่ขมนะมันหวาน พริกตำโขลกเลยเอาตัดแล้วก็มาตำ สดบักพริกน้ำเซย แซ่บ ยำถึงบักพริกเผ็ด พริกหยังมาเผ็ดอ่ะ พริกคนฟันไม่เผ็ด มันจะพักยังมึง พักจอกบ่ มันเป็นจอกมาตักน้ำได้เลยเห็นบ่ น้ำแตงนัวครับ นัวดี ตำแตงมาแซ่บแท้ ตำกินเด้อ มันขับมาตำบักทั่วสู้กินนะครับ ยำปลากระป๋องสู้กินนะครับ แกงวุ้นเส้นสู้กินนะครับ ทุบบักมี่สู้กินนะครับทุบบักเขียสู้กินนะครับ แกงบักอือ สู้กินแนวเสร็จสู้แนวสู้ยางพี่น้องเอ้ยกินบ่ทัน ก็ทอดไก่งามบ่ ปีกไก่ งามไม่คนกินเลยเนาะ จำเบะ แซ่บคัก แซ่บเลิศสะแมนแตน ผักมันกรอบ จะว่าผักอีหยัง หากินเอาโลด จำเบะ เอาหน้าเอาไปดูด มีจากเปียง มีสี่เปียง ไอ้ผู้ชายอิ่มกันสิดูดบักนาว วันนี้ มักดูดบักนาวนี่ผู้มักดูดมีหาเปียงปาดมีหาเปียงตัวนี้ ยายชมพู่ชอบดูดนะคะ แซ่บ แซ่บแท้ แซ่บอีหลีอีหลวน ตำซีนวันนี้ นี่แซ่บผัก กินสมกินสม จำปิโอ้จำหนังมันสุดยอดเลย จำน้ำแล้วก็สดเอานี่มันไหม แห้งของยาวอยู่ แซ่บเนาะ จำเป๊ะก่อน จำน้ำ ก็เริ่มกินน้ำกัน เริ่มกินน้ำก่อน นมลงท้องเย็น เย็นค่ะ เย็นสู้ซ่าไม่ได้เห็นปะเย็นสู้ซ่า เขามันบ่ค่อยนี่แหละมันอุ่นเห็นปะแต่ว่ามันก็ร้อนอยู่เด้ มันก็บ่ค่อยร้อนคักนะมันอุ่นไม่ได้เห็นปะ ละครั้งดังอ่ะ เริ่มได้โอ้มันเริ่มจนสิอิ่มแล้วละครั้งก็ได้โอ้หัวก็มาดัง แซ่บโพแซ่บโพ อีกหน่อยมั้ย กระดูกอ่อน กระดูกอ่อน อันนี้ก็มีกระดูกอ่อนเนาะ มากินยำพวกเจ้าเบิ่ง กระดูกอ่อนนี่ เห็นเสียงบ่ นี่ กระดูกเอ็นมันหัวขอเท้ามันไหมนะ มองนี่มัน เออนะ เลือดสำนึกกัน กินข้าวอิ่มแล้วไปรีดผ้า ซอยเขารีดผ้าเด้อพวกเจ้า ผ้าก็เต็มห้องอยู่ ผ้าคนร้ายครับ แซ่บครับ สุดยอด เลิศ แซ่บยัง